สวัสดีครับวันนี้พี่หมอจะพาทุกคนมาเที่ยวปราสาทโอซาก้านะครับพื้นที่ที่เคยเป็นศูนย์กลางการปกครองของเมืองโอซาก้าในอดีต ปัจจุบันกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองโอซาก้าที่ใครก็ต้องแวะมาเยือน เดินทางมาง่ายครับไม่ว่าจะรถไฟ เจ อาร์ หรือรถไฟใต้ดิน ลงสถานีใกล้ๆก็เดินต่อประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครเดินเร็วเดินช้าบรรยากาศภายนอกปราสาทมีต้นไม้สวยงามมากมายนะครับเวลาเดินก็เพลิดเพลินเลยครับทำให้ไม่รู้สึกว่าเดินมาตั้ง สิบห้า นาที มีแดดออกทำให้ไม่รู้สึกหนาวจนเกินไป เดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะถึงประตูทางเข้า และเริ่มมองเห็นยอดปราสาทใกล้เข้ามาแล้วนะครับอ้าวเดินหน้ากันต่ออีกนิดนึงจะถึงแล้ว เด็กๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่งตัวกันน่ารักมากเลยครับพี่หมอชอบมาก พอเดินผ่านประตูเข้ามานะครับจะมีบ่อน้ำให้เราชำระล้างร่างกายได้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแต่ตอนนี้ห้ามดื่มนะ ตรงนี้เป็นป้ายบอกทางไปซื้อตั๋วเข้าในปราสาทนะครับเป็นเครื่องซื้อตั๋วอัตโนมัติ พอหยอดเหรียญเข้าไปก็จะได้บัตรหน้าตาแบบนี้ออกมาครับ ปราสาทโอซาก้าหรือโอซาก้าโจสร้างขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปีคศ หนึ่งห้าแปดสาม ใช้เวลาก่อสร้าง สอง ปีด้วยแรงงานมนุษย์นับหมื่นคน จากประวัติศาสตร์นะครับปราสาทนี้ถูกทำลายลงถูกฟ้าผ่า แต่ก็มีการบูรณะกลับคืนมาจนสวยงามนะครับ ปราสาทมีทั้งหมด แปด ชั้น แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เข้ามาแล้วขึ้นลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น ห้า ก่อนเลย หลังจากนั้นเดินต่ออีก สาม ชั้นขึ้นมาที่ชั้น แปด นะครับ จะมองเห็นวิวโดยรอบของเมืองโอซาก้า ดูเงียบสงบชิลๆกว่าโตเกียวเยอะเลยใช่ไหมครับเอาลงมาทีละชั้นนะครับ ซึ่งแต่ละชั้นจะเป็นนิทรรศการแสดงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของปราสาท การใช้ชีวิตของคนในสมัยโบราณนะครับ ในส่วนชั้น สาม และ สี่ นั้นห้ามถ่ายภาพนะครับ เนื่องจากว่าเป็น National Treasure หรือสมบัติประจำชาติของเขานะครับ น่าเสียดายเลยครับที่ไม่สามารถเก็บภาพมาให้ดูกันได้ เพราะว่าสวยงามมากจริงๆ ใครได้มาที่โอซาก้าอย่าลืมมาเที่ยวปราสาทโอซาก้าด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม DOCTEI Channel ทาง YouTube ด้วยครับผม สวัสดีครับ